สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีในป่าแอปเปิลจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้ฉันจะพามาเก็บแอปเปิลไปดอง เขายังไม่แก่เต็มที่ แต่เราเก็บไปดองได้พี่น้อง ดองสามรสแซ่บมากเลยจ้ะ ต้นบ่สูงเลยพี่น้องจ้า ทุกปีต้นนี้สีแดงงามมากเลยจ้ะ นี่ ต้นนี้พันธุ์ลูกน้อยแต่แซ่บพี่น้อง เขาสิหวานแซ่บจ้ะ ไปเก็บกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้า เข้าป่าแล้วบ่มีเห็ดพี่น้อง สิย่างมาเบิ่งแอปเปิลว่าเขาพอเก็บไปดองได้ยังเนาะพี่น้องจ้า จ้า อันสุกเขาบ่ทันสุกดอกพี่น้อง ก็ยังเขียวอยู่ แต่กะเอาไปดอง กะเอาไปดองก็เอาแบบเขียวๆ เนาะพี่น้อง นี่จ้ะ อุ้ย ต้นนี้หลายอยู่ โอ้ นี่พี่น้อง ธรรมชาติมันก็สิบ่ ลูกก็สิบ่งามปานใด ซิมเบิ่งก่อนจ้ะว่ามันดองได้บ่ ต้นนี้เปล่า เขียวเต็มเลย ดกมากเลยจ้ะ พี่น้องจ๋า เต็มเลยจ้ะ เขียวๆ อยู่ เดี๋ยวฉันก็สิหาลูกมันสิออก ต้นที่เปรี้ยวอมหวานเนาะพี่น้อง ฉันมาเก็บทุกปีจ้ะ ต้นนี้ต่ำๆ นะ แต่เขายังเขียวมากเลยอะพี่น้อง นี่ เขียวอือเลยต้นนี้ ถ้าหาเอาส้มไปดอง ก็สิบ่แซ่บปานใดเนาะพี่น้อง สิเอาต้นที่แบบออกเปรี้ยวอมหวาน ยาวไปอีกเบิ่งพี่น้องจ๋า มีอีกยาวไปพู้นเลยจ้ะ ต้นนี้ก็บ่งามเขียว นี่ต้นนี้ ต้นนี้น้อย ถ้าสุกนี่แซ่บ ถ้าแก่เต็มที่ เขาสิหวานมากเลยต้นนี้พี่น้อง แซ่บจ้ะ ยังลูกน้อยอยู่ ชิมดีกว่า แดงอยู่ แต่ต้นเนี้ยจะหวาน ลูกเล็กแต่อร่อย ต้นนี้สิออกเปรี้ยวๆ มันๆ พี่น้อง เอาต้นนี้แหละจ้ะ เขาอาจสิลูกบ่ใหญ่ แต่ซิมแล้วแซ่บ ต้องเอา พี่น้องต้องเอารสชาตินี้ไปดองอร่อย นี่ ลูกไม่ใหญ่แต่ก็อร่อย ซิมละ มีหลายต้นพี่น้อง ซิมเอาจ้ะ ดูสิ สวยมาก สีชมพู พันธุ์นี่ลูกน้อยแต่แซ่บ ช่วงที่เขาสุกพี่น้องแดงเต็มเลย อย่างงามเลยจ้ะ ลูกเล็กๆ แต่อร่อยจ้ะ นี่ถ้าเก็บกินได้เด้อพี่น้องจ๋า เจ้าของเขาสิบ่หวงจ้ะ แต่ว่าเมื่อเขาสุกเต็มที่แล้ว ก็สิมีรถมาเก็บ แล้วเขาสิเอาไปเฮ็ดน้ำแอปเปิ้ลนะพี่น้อง ร่วง เขาสิไปเฮ็ดน้ำผลไม้ งาม สีสันสวย ลูกเล็กแต่อร่อยจ้ะ ฉันจะไปดู นี่ ได้อยู่นะเนี่ย กินก่อน กินลูกนี้ก่อน เป็นยังไงมั่งนี่ ต้นนี้เต็มเลยจ้ะพี่น้องจ้า ดกมากเลยแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลป่า ลูกเล็กๆ แต่อร่อย ต้นนี้เปรี้ยวอ่ะ อุ้ย โอ้ ต้นนี้ลูกน้อยบ่แซ่บพี่น้อง เอา ไปต่อจะไปซิมไปทุกต้น ต้นไหนแซ่บไปเก็บ เก็บไปเบิดแล้วไปดองจ้ะ นี่ต้นต่อไป ชิมก่อนนะ ก่อนจะเก็บ ต้นนี้เปรี้ยวดองได้ ต้นนี้เก็บไปดอง ลูกสวย ดกมากต้นนี้ ลูกสวยด้วย จะเก็บไปดองสามรส ต้นนี้ยังไม่สุกเต็มที่นะจ๊ะเนี่ย ดูดิครับ ดกมากเลยต้นนี้ พาด เห็นไหมพี่น้อง มันเขียวอยู่ เลยบ่เห็น เขียว มันเลยเหลียวบ่เห็นปานใดนะพี่น้อง แต่ดกมากเลยค่ะ เอาไปดองจ้ะ ก็จะเอาเขียวๆ ประมาณนี้ ไม่ต้องสูงมาก พู้นล่ะ ลูกงาม หนักแล้วเด้อจ้ะเนี่ย หนักแล้ว หนักแล้ว พอแล้ว ป๊าด ทางนั้นมีแต่ลูกงามๆ เลยจ้ะ น้องจ๋าดูดิ โอ้น่ะ ดูพวกนี้ดิ สวยมากเลย ถ่ายรูปกัน เอาตัวนี้ก็พอแล้วจ้ะ กลับบ้านแล้วจ้ะ เดี๋ยวมันหนัก มันหนักพี่น้อง เอาพอดองกิน ได้ไหม ลูกแดง ลูกแดง อุ๊ย ตกหลุม โอ้ แม่แหก แดง ว้า ตกหลุมเอวหักเลยพี่น้อง เอวส่งเลย โอ้ย ต้นนี้สวยมากเลย นี่ เสียดายจัง พอแล้ว มันเยอะละ หนักละ ดองที่ฉันจะเอาไปดองพอแล้วพี่น้อง ฉันก็สิหาลูกที่มันแก่จักหน่อยสิกินได้นะพี่น้อง หรือสิเอาไปตำ อันนี้มันยังเขียวอยู่ ยัง มันแก่แล้ว แต่มันก็ยังเปรี้ยวอยู่ ฉันจะไปหาต้นที่กินได้ กินได้เลย พี่จ้า เห็นฉันบ่ <laughs> อยู่กับธรรมชาติ พี่น้องจ๋า ไปหาเห็ดไม่มีเห็ดจ้ะ ก็เลยได้แอปเปิ้ลมา ฮัลโหล
Voll erschrocken.
So schön.
พี่น้อง สวยมากมาก หัดขี่หมา มียังขี่หมางามงาม คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้องจ้า ล่ำลากันจากต้นแอปเปิลจ้ะพี่น้อง สิเอาไปดองจ้า ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม เข้ามาให้เป็นกำลังใจกันด้วยจ้า